สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเคล็ดไม่ลับคลับสุขภาพกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้นะคะหลายๆ คนอาจจะต้องกลับมา work from home กันอีกครั้งนะคะทำให้อาจจะประสบปัญหาว่าเอ๊ะอยู่บ้านเนี่ยทำยังไงดีนะคะ ทั้งเครียดทั้งเหงานะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามี 7 วัคซีนใจนะคะห่างไกลโควิดมาฝากกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับดรนายแพทย์ยุทธนาภาระนันท์ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ใช่ความเครียดที่ทำร้ายเรานะ แต่วิธีรับมือกับความเครียดนี่แหละทำร้ายเรา ทีนี้เวลาอยู่ในช่วงที่โควิดเรา work from home เนี่ยนะเราต้องเว้นระยะห่างเนี่ยมันจะมี ผลกระทบต่ออารมณ์เนี่ยสี่รูปแบบด้วยกันนะ คือพอห่างปั๊บไม่ค่อยเจอเหงาละ
ค่ะ อืม
พอเหงาแล้วก็จะออกไปข้างนอกจะทำนู่นนี่ออกไปไม่ได้อีก
ไปไม่ได้ ใช่ค่ะ
อยู่เฉยๆก็เบื่อ แล้วทีนี้ พอจะไปท่องเที่ยวที่นู่นที่เอาไม่ได้
ค่ะ
พบปะเพื่อนฝูงไม่ได้ผ่อนคลายได้น้อย
อืม
เครียดอีก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเหงา เดี๋ยวเบื่อ เดี๋ยวเครียด ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะมารุมเราและที่สี่ที่สำคัญก็คือ
อืม
เวลามองไปในอนาคต เอ๊ะทำไมจะดูวัคซีนมันจะช่วยได้กี่มากน้อยจะฉีดครบเมื่อไหร่จะพ้นโควิดเมื่อไหร่นี่กังวล
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ทั้ง 4 ภาวะเนี่ยครับทางอารมณ์เชิงลบเนี่ยมันมาปะทะ
อืม
ผมนำเสนอครับ7วัคซีนเนี่ย นับตามวันได้เลย
ค่ะ
Monday วันจันทร์ตัว
อา
M Music ฟังเพลง
ค่ะ อา
ผ่อนคลายคืออารมณ์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสมองส่วนไหน นะครับหรือโดยเฉพาะตัวอะมิกดาลานะครับและทีนี้เวลาเราเครียดมากมันจะมีฮอร์โมนด้านลบออกมา
ค่ะ อืม
ชื่อคอร์ติซอล
ค่ะ
ฟังเพลงร้องเพลงช่วยลดคอร์ติซอล
อืม
เพราะงั้นเนี่ยเรื่องฟังเพลงร้องเพลงอะไรเงี้ยนะมันจะช่วยผ่อนคลายลดคอร์ติซอล
อืม
ตัว M นะครับ ต่อมา Tuesday วันอังคาร
ค่ะ
Thank you
อา
ตัว T Thank you เนี่ยขอบคุณเนี่ยนะในงานวิจัยของจิตวิทยาเชิงบวกพบว่าเวลาที่เราขอบคุณใครออกจากใจเนี่ยนะ
ค่ะ
เราจะมีความสุข ไม่เพียงคนที่ได้รับคำขอบคุณเท่านั้นนะที่เขามีความสุข
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราเห็นคุณค่าเขาเนี่ยนะครับแต่ตัวผู้พูดเองก็มีความสุข เพราะอะไรครับเพราะกว่าเราจะขอบคุณใครต่อใครเราก็ต้องพิจารณาใช่ไหมว่าเราได้รับสิ่งดีๆไอตอนพิจารณาตรงนี้แหละครับความรู้สึกดีๆมันเกิดขึ้นครับ
อืม ค่ะ
นะครับโดปามีนมาเลยครับคือฮอร์โมนในร่างกายเราที่เกี่ยวกับด้านความสุขก็จะออกมานะครับนะ Tuesday วันอังคารนะครับตรง
อืม
Wednesday W walk
ค่ะ
ต้องเดิน
อืม
เดินออกกำลัง วันหนึ่งเนี่ยสัก20นาทีให้เหงื่อออกอ่ะ
ค่ะ
คือเวลาออกกำลังกายอย่างที่เราทราบเนี่ยมีเอนดอร์ฟิน สารแห่งความสุขเหมือนกับคนที่ออกกำลังกายเรื่อยๆเนี่ยเป็นประจำเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าชอบที่จะออกกำลังกายเพราะว่ามีสารตัวนี้แหละครับ
อืม
สารแห่งความสุขนะครับแล้วก็
ค่ะ
Thursday วันพฤหัสตัว T อีกตัวครับ
ค่ะ
Target
อา
ต้องตั้งเป้าครับคือที่คนเราเนี่ยมักจะเบื่อเพราะว่าขาดทิศทางเป้าหมายครับ
อืม
ผมนะตั้งเป้าแต่ละวันเลย เฮ้ยวันนี้ไปไหนไม่ได้ ทำไงดี นะหนึ่ง ต้องไลน์หาคุณพ่อ
อา
ผมก็จะส่งคลิปเสียงให้คุณพ่อมีเป้าหมายแล้วจะทำอะไรบ้าง สองอ้าว รู้สึกว่าเสื้อผ้าเราไม่ได้ซักตั้งเป้าหมายซักผ้าบางคนก็อาจจะกวาดบ้านถูบ้านรดน้ำต้นไม้นะให้อาหารปลาอะไรแล้วแต่นะครับก็เป็นเป้าหมายประจำวันได้เลยนะครับหรือเป้าหมายหลายเดือนหน่อยก็ได้เป้าหมายหลายเดือนอาจจะหมายถึงว่าเรามองดูแล้วโควิดเนี่ยพอเรา
ค่ะ อืม
ฉีดวัคซีนภูมิคุ้มกันหมู่มาปั๊บ
ค่ะ
ก็เริ่มทำงานได้เข้าสู่ปกติเราก็ต้องนึกสิเฮ้ย
อืม
อยากเห็นอะไรเกิดขึ้นเมื่อเรากลับไปทำงานตามปกติใช้ชีวิตตามปกติ
ค่ะ
เราก็ต้องฝึกทักษะเพื่อจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จตัว T Thursday และตัว F Friday Friday ตัว F Fun Fun ก็คือสนุกสนาน
ค่ะ
คือเราก็ต้องหาอะไรที่มันบันเทิงใจ นะ
อืม
ผมเนี่ยบางทีนะก็เปิดรายการใน YouTube อ่ะที่เขามีฮาฮาอะไรนะ
ค่ะ
นะครับหรืออารมณ์สนุกสนานนี่ก็หมายถึงว่าเราก็สามารถผ่อนคลายได้โดยวิธีง่ายๆนะครับเช่นว่าเราก็มีเลี้ยงสุนัขใช่ไหม
อืม ค่ะ
เรียกว่าสุนัขบำบัด
อืม
เวลาเราลูบขนสุนัขเนี่ยนะฮะหรือว่าเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงแมวเนี่ยไอความรู้สึกผูกพันเกิดขึ้นเราเรียกมีออกซิโตซิน
ค่ะ
ก็เป็นสารอีกตัวนะฮะในด้านบวกทำให้เราผ่อนคลายได้ดีนะครับตัว F และตัว Saturday ตัว S Sky ท้องฟ้าเราต้องมองไกลๆมองวิวทิวทัศน์บางทีแล้วตกเย็นปุ๊บผมไปนั่งมุมเหมาะๆเลยเป็นส่วนตัวเลยห่าง2
อืม
เมตรขึ้นไปอะไรเงี้ยนะ <laughs> แล้วก็ดูวิวทิวทัศน์นะครับแล้วก็จินตนาการเมฆลอยไปลอยมาเสียงนกผ่อนคลายอะไรอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้นะครับมองไปไกลมองธรรมชาติมองสีเขียวๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วตัว
ค่ะ
S สุดท้ายนะครับ Sunday Self Talk คือพูดกับตัวเองเชิงบวก
อืม ค่ะ
คือบางทีเรากังวลเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราพูดในเชิงบวกเนี่ยนะครับโดยใช้เหตุใช้ผลเนี่ย ความกังวลจะลดลงเราจะคุมตัวเองให้อยู่ในทางที่เหมาะสมได้ยกตัวอย่างบางคนกังวลเอ๊ะเมื่อไหร่ไอ้สถิติการติดเชื้อรายวันมันจะลดลงเนาะ
ค่ะ อืม
คือถ้าเราฟังข่าวดูข่าวดีอย่างเดียวเนี่ยข้อมูลในแง่นี้มันจะทำให้เราวิตกกังวล
ค่ะ
เราก็ต้องพูดกับตัวเองเลยแม้จำนวนคนจะยังเยอะอยู่วันนี้แต่พอวัคซีนมา จะลดลงอย่างแน่นอนดูตัวอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศอังกฤษเราก็พูดออกมาเลย
อืม ค่ะ
ด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักฐานที่เชื่อถือได้ไอ้ตรงนี้พอเสียงที่เราพูดออกมาอย่างมีเหตุมีผลเนี่ยมันจะเข้าไปในการทบทวนทางความคิดอีกครั้งหนึ่งก็เรียก rethink นะครับหรือ
อืม
reflection เป็นการทบทวนโดยใช้คำพูดเนี่ยภาษาคำพูดในเชิงบวกจะช่วยทำให้สมองเนี่ยเชื่อมโยงกันในเส้นทางที่ถูกที่ควร
ค่ะ
เราก็จะลดความกังวลนะครับดังนั้นนะครับที่สำคัญเวลาเราเจอแรงกดดันอะไรต่างๆนะครับ ฝากไว้เลยครับว่าท้อเป็นฐาน ผ่านเป็นเพชรครับ
เยี่ยมยอดมากเลยค่ะเชื่อว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็ได้รับวัคซีนนะคะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยนะคะสามารถที่จะนำเคล็ดลับดีๆเหล่านี้นะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะแล้วก็ใครที่เศร้าเหงาแล้วก็กังวลในช่วงนี้นะคะก็อย่าลืมหาวิธีนะคะในการดูแลสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตของเราไปพร้อมๆกันนะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ
แล้วพบกับรายการเคล็ดไม่ลับคลับสุขภาพกันได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ